ทิศทางนั้นหาง่าย แต่หนทางมันหายาก หากพระนิพพานคือทิศทางที่ทุกคน ควรมุ่งหน้าไปให้ถึง แล้วหนทางเล่าอยู่ที่ไหน พระพุทธองค์ท่านได้บอกทางเอาไว้แล้ว ขอเพียงแค่เราเดินตามทางที่ท่านสอนไว้ ก็จะไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอน
นิทานเซนเรื่องทิศทางกับหนทาง นักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งได้นัดกันไปปีนเขา แต่วันนั้นดินฟ้าอากาศเกิดแปรปรวนขึ้นอย่างฉับพลัน จึงทำให้พวกเขาพลัดหลงอยู่ในหุบเขา หาทางออกไม่ได้อยู่หลายวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารพรานหลายคนได้ช่วยกันค้นหาอย่างไม่ลดละ จนในที่สุดก็สามารถหาพวกเขาพบและช่วยเหลือออกมาได้ ในขณะที่กำลังลำเลียงพวกเขาขึ้นรถพยาบาลอยู่นั้น นักศึกษาคนหนึ่งที่นอนอยู่ในเปลก็ได้พูดขึ้นมาว่า อันที่จริงพวกเราทุกคน ต่างรู้ทิศทางที่จะออกจากหุบเขานี้ดี แต่มันน่าเจ็บใจที่เดินยังไงก็ออกมาไม่ได้สักที รู้เพียงทิศทางมันจะมีประโยชน์อะไร ทหารพรานคนหนึ่ง พูดโพล่งออกมาอย่างไม่เกรงใจ รู้หนทางสิ จึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นักศึกษาหนุ่มแสดงสีหน้างุนงง เพราะไม่เข้าใจความหมาย ทหารพรานคนนั้นจึงได้กล่าวต่อไปว่า แม้ทิศทางจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะช่วยคุณค้นหาหนทางได้ แต่ทิศทางก็ยังไม่ใช่หนทางอยู่ดี ตัวอย่างเช่น หากทิศทางบอกกับคุณว่า ควรมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะคุณจะสามารถพบหมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่ได้ แต่บังเอิญหนทางที่คุณกำลังจะไป กลับที่หุบเหวมาขวางทางเสียก่อน และไม่ว่าคุณจะพยายามยังไง ก็ไม่สามารถข้ามหุบเหวนั้นไปได้ ในขณะนั้นทิศทางก็บอกกับคุณอีกว่าควรขึ้นเหนือ เพราะทางทิศเหนือมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง แต่หลังจากที่คุณต้องระหกระเหินเดินผ่านป่าทึบด้วยความยากลำบาก คุณกลับต้องมาเจอกับแม่น้ำเชี่ยวกรากสายหนึ่งขวางทางไว้ และคุณก็ไม่มีความมั่นใจพอที่จะข้ามไปได้ ถึงตอนนี้คุณจะทำยังไง หากพิจารณา หากตัวอย่างข้างต้นก็จะเห็นว่าทิศทางที่คุณเดินไปนั้น ไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย แต่สุดท้ายคุณก็ยังไม่สามารถออกมาจากหุบเขานั้นได้ นั่นก็เพราะคุณไม่พบหนทางนั่นเอง ทิศทางนั้นหาง่าย แต่หนทางมันหายาก ทิศทางนั้นเด่นชัด แต่หนทางมักแอบแฝงซ่อนเร้น หากพระนิพพานคือทิศทางที่ทุกคนควรมุ่งหน้าไปให้ถึง แล้วหนทางเล่าอยู่ที่ไหน บางคนมุ่งแสวงหาในพระคัมภีร์ แต่สุดท้ายก็เหนื่อยเปล่า เพราะหากยังไม่พบหนทาง รู้ทิศทางก็ไร้ประโยชน์ เพราะหากยังไม่พบหนทาง ก็ไม่มีวันที่จะพ้นทุกข์ได้